งตลบขึ้น ไม่ใช่กลิ่นหอมแบบมนุษย์นะ กลิ่นหอมแบบกลิ่นทิพย์นั่นแหละ กลิ่นที่ไม่น่าปรารถนาก็จะจางหายไปกลิ่นเหม็นนั่นแหละ ไม่มีในวันนั้น ฝุ่นธุลีนี่ไม่ได้ฟุ้งขึ้น ซึ่งปกติจะฟุ้ง วันนั้นไม่ฟุ้งเลย สัตว์ทั้งหลายเลิกเบียดเบียนกัน ภยันตรายระงับโดยพลัน เลิกเบียดเบียนกันวันนั้น กิเลสของมนุษย์จะเบาบางลงคือ ราคะเบาบางลงแม้โทสะและโมหะก็ลดลง เหล่าเทวดาปรากฏต่างก็จะปรากฏกายขึ้น ให้มนุษย์ได้เห็น นรกทั้งหมดมีประมาณเท่าไหร่ก็ปรากฏชัด สวรรค์ก็เห็นนรกก็เห็น เห็นหมดเลยสี่ร้อยห้าสิบหกขุม วันนั้นจะได้เล็งแล และจะได้เชื่อว่านรกสวรรค์มีจริง กำแพงบานประตูและภูเขา ที่ปิดก็จะเปิดเอง ภูเขาตันๆก็จะโล่งกลวง วันนั้นไม่มีการเกิด วันนั้นไม่มีการตายของสัตว์ทั้งหลาย เกิดก็ไม่มีตายก็ไม่มี เทวดาทั้งหลายต่างกล่าวว่า พอมาถึงตอนนี้แล้วเนี่ย ก็กล่าวกับพระบรมโพธิสัตว์ สุเมธดาบส ถึงไม่กล่าว ท่านสุเมธดาบสก็ทำอยู่แล้วแต่เทวดาปลื้ม และเทวดาอายุยืนเห็นบรมโพธิสัตว์ในกาลก่อน ก็เลยกล่าวด้วยความปลื้มปิติ ว่าท่าน จงบำเพ็ญเพียรต่อไปให้มั่นคง อย่าได้ถอยหลังกลับ จงก้าวไปข้างหน้าเถิด เราทั้งหลายรู้อย่างชัดแจ้งว่า ท่าน จะได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างเที่ยงแท้แน่นอน คือเทวดาปลื้มก็พูดเสริมไปอีก ให้กำลังใจเพิ่มเติมไป นอกเหนือจากกำลังใจเต็มที่ของพระบรมโพธิสัตว์แล้ว ก็มีกองเชียร์เกิดขึ้น ท่านสุเมธดาบส เห็นเทวดา ฟังคำของเทวดาที่พูดเมื่อสักครู่นี้เนี่ย ก็ ยิ่งปลื้มเลยยิ่งบันเทิงใจ เรามีเทวดาเป็นกองเชียร์ โอ้โหเยอะแยะ แล้วก็เห็นเหตุการณ์อะไรต่างๆที่เกิดขึ้นดังกล่าวทั้งหมด ซึ่งเป็นบุพนิมิต แสดงว่าจะได้ตรัสรู้อย่างแน่นอน ธรรมดาพระดำรัสของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ย่อมถูกต้องเสมอฉันใด เราต้องเป็นพระพุทธเจ้าอย่างเที่ยงแท้แน่นอนฉันนั้น แล้วอุปมาต่างๆก็พลั่งพลูเกิดขึ้นมาเลยในใจตอนนั้น พระดำรัสของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ประเสริฐสุด ย่อมเที่ยงแท้แน่นอน เปรียบเสมือน ก้อนดินที่ถูกโยนขึ้นไปบนท้องฟ้า ไม่ลอยต่อย่อมตกลงไปพื้นดินเป็นที่แน่นอนฉันใด เราเนี่ยต้องได้เป็นพระเจ้าอย่างแน่นอนตราบใดที่ดินโยนขึ้นไปแล้วมันหล่นตุบลงมา พระดำรัสของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ประเสริฐสุด ย่อมเที่ยงแท้แน่นอน เปรียบเสมือนสัตว์ทั้งหลาย ต้องตายแน่นอนคือ ถ้าสัตว์ทั้งหลายยังตายอย่างแน่นอน ฉันใด เราต้องได้เป็นพระพุทธเจ้าอย่างเที่ยงแท้แน่นอนฉันนั้น พระดำรัสของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ประเสริฐสุดย่อมเที่ยงแท้แน่นอน เปรียบเสมือนเมื่อสิ้นราตรีแล้ว ดวงอาทิตย์ต้องขึ้นมาฉันใด คือราตรีหมดไป ดวงอาทิตย์ต้องผุดขึ้นมาขจัดความมืดในอากาศทำให้อากาศสว่าง เราก็ต้องได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างเที่ยงแท้แน่นอนฉันนั้น อุปมาเกิดขึ้น โอ้ยิ่งบันเทิงใจยิ่งมีความสุขทีเดียว พระดำรัสของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ประเสริฐสุด ย่อมเที่ยงแท้แน่นอน เปรียบเสมือนราชสีห์เมื่อลุกออกจากที่นอนแล้วต้องบรรลือเสียหนา ฉันใด ราชสีห์ในป่าหิมพานต์จะเป็นอย่างนั้น เราต้องเป็นพระพุทธเจ้าอย่างเที่ยงแท้แน่นอน ฉันนั้น พระดำรัสของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ประเสริฐสุด ย่อมเที่ยงแท้แน่นอนเปรียบเสมือนหญิงที่มีครรภ์แก่แล้วจะต้องคลอดบุตรในครรภ์ฉันใด เราก็ต้องได้เป็นพระเจ้าอย่างเที่ยงแท้แน่นอนฉันนั้น นี่ก็เป็นเรื่องราวของ พุทธประวัติ ตอนที่สิบเอ็ด